มือฮื้อ
เออเราเราจะเบิ่งจะเปิดเบิ่งข้างในมีตัวหน้ากับตัวหยังจะเบิ่งเอา
สำบายดีพี่น้อง <coughs> นุ่งเสียเนี่ยเฒ่า
เอาไว้หน้ารถอ่ะ บ่แม่นคอยเห็นเราคอยเห็นเราคอยนึกถึงเจ้า
โอ้ยเจ้าเฮ็ดอีหยัง มีพอแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ข้างหูน่ะเออ
อืม
คอยเห็นเราลงอาคาระไว้คอย
เดี๋ยวสิไปให้ปู่สุขวันที่สี่เนี่ยสิไกลแล้วไปสิลงเราไปลง นี่ให้
อันนี้เจ้าเก็บไว้ได้เนี่ย อันนี้มาจากวัดอีหลี แต่โดนเราแต่ว่าเป็นอันจตุคาม
แม่นแม่น
วัดสร้างไม่เลียเนี่ยเอามาจากวัดเลยตั้งแต่
กูแตกเลยรอบก่อนมากับกูแตกเลย
ไอ้พ่อลุงนำแม่จตุคาม
วัดได้ละ เนี่ย
พิเศษ
เต็มเนี่ย
จตุคาม
กระสอบหนึ่งพุ่นแหล้ว
ปานนี้พ่อลุงนำแม่จตุคามนำ
เออ
อันนี้ เสาห้าให้แม่เก็บไว้ด้วยเนี่ย
สาธุ
เนี่ย
อันนี้เสาห้าของสุพรรณนะครับเนี่ยอัน
ปาดเสาหาพะนะเฒ่า
เออ
อ่าพระสุพรรณกับนั่นนะ อันนี้กวายไปใส่กรอบไว้ตั้งแต่อยู่อันภูเก็ตแล้วล่ะ
นเรศวรมหาราช
แม่นเสาห้าอันพระพี่นางกับอัน
อื ม พระสุพรรณกัลยา เป็นเนื้อว่าน
แม่น
จตุคามรุ่นเมตตา
อันนี้หายากเด้อเอาเถอะ เขย่าเบิ่งบ่มีเด้อน่ะหลวงปู่ทวดอัน จริงน่ะ
จักว่าได้หยังมาให้กันเนี่ยมายามใดก็ได้
หลวงปู่ทวดมีจริงน่ะจะเขย่าเบิ่งเด้อ
คอยเบิ่งดู เดี๋ยวเบิ่งดูเอา
อืม
นี่พี่นางเบิ่ง
บ่มีเด้อหายาก
ลืบเบิดหรือยัง ลืบเบิดแล้ว
มาจากวัดปราสาทหรือวัดอันนี่ล่ะอันบ่วัดปราสาทในกรุงเทพกับวัดอันช้างให้
ลืบ
ครับ
เพิ่นสิเฮ็ดมา
พี่นางแล้วเบิ่ง
เป็นเฮ็ดคู่กัน
นี่กับแม่หมอจะเห็นแม่หมอ
รอบก่อนก็ มาหากันอยู่นี่ก็เอา
ข้างหลังไล่หมดแล้ว
แตกอยู่เนาะ
ตั้งหลายลืมหมดแล้ว
บ่นี่มาเพิ่นก็อย่าฝากไว้ดอกว่าใครสิเอาก็ให้
กลายเป็นพระกิ่งอยู่ เริ่มจะสึก
ไม่หลาย
หลวงปู่ทวด
แต่ ทีนี้ จะฮู้จักกันหลวงพ่อมีเนนิรนาม
เบิ่งเอามาเมียเบิ่งเจ้าเบิ่งบ่เป็นจะไปเบิ่ง
บ่ผมบ่ใครนั่นเด้
หลวงพ่อโรจนชัยอะนะอัน
บ่รู้จักบ่
ที่ว่าลบความบ่เป็นหยังน่ะ
เพิ่นว่าเสาหาพะนะ
นี่ละข่อยข่อยมี
เออเออเออ เจ้าหาเพิ่นน่ะ
มีอยู่สามข่อยสิเก็บไว้อันหนึ่งให้เจ้ากับให้ขมวดด้วย
ก็หา ครับ โอ้สาธุสาธุ
นี่แท้นี่แหละ
ถือว่าเป็นหมู่เดียวกัน
นี่ไงก็อันเดียวกัน
ครับ
เป็นองค์ร้อยปี
บ่แม่น
ที่มีปีหกหนึ่ง
อันนี้เป็นว่า
อืม
หกหนึ่งหกสองหกสี่ข่อยสิเก็บหกสี่ไว้
เออ
อืม
ข่อยว่าข่อยล่าสุดแล้วล่ะเพราะว่าข่อยเกิดหลังเดือนหมู่เจ้า
เก็บหกสี่
อืม
เจ็ดหกสี่
บ่แม่นดอกเห็นเจ้าอันโพดลงมาว่าเจ้าอยู่เต็นท์ใดว่าข่อยเฝ้ามา
พี่
ข่อยแม่นข่อยมื้อเช้านี่พอยังเอาอัน
ได้ไปเฮ็ดงานบ่ล่ะมื้อนี้
เอาเนื้อบ่ได้เฮ็ดครับ
ไปลงปูซิล่า
ลาแล้วเนาะ
<laughs> นี่แหละ
เอามามาข่อยก็ลาให้
เอาใส่นี่
บ่แม่นดอกข่อยข่อยก็เบิ่งงานซื่อๆนี่ล่ะ
อันก้อนนั้นผมมาลงเฮือนอันอันปู่ฤาษีผู้ชง
หน้าเสือ
รอบก่อน
อืม
น้ำหมากได้น้ำหมากเราเอามาให้
อันนี้อันนี้อันนี้น่าเสือเด้
หน้าเสือ
อืมอันนี้
ลูกลูกชายเป็นตำรวจแม่นบ่
ครับ
เอาอัน นี่เด้อเดี๋ยวสิให้อันปิดตาของ หลวงปู่โต
อืม
อัน เจ้า อยู่นี่แหละเอ้าข้อยสิให้เจ้าเบิ่งไปดู
ฮ้อนแท้
ของของน้ำหมากเราก็จั่งซี้ล่ะแต่ว่าเราอั่น
อันนี้พิมพ์ พิมพ์เกสรที่ว่าเขาทับเกสรอันนี้ มาจากวัดเจ้าเบิ่งน่ะสีเหลืองแล้วด้านข้างนี่สีแตก ผงสีออกเดี๋ยวสีฝากไปให้ลูกชาย
อืม
ที่เป็นตำรวจนะนะ
สรรพคุณเพิ่นแบบใดเนาะครับ
อันเดียวกัน
เดียวกันครับ
อ่าฮะอุด
ปิดตานี่คือแล้วแล้วแต่
เพิ่นบังไว้เฮาบ่ให้เห็นเฮา
อันนั้นน่ะฝากไว้ให้ลูกชาย
อืมขอบคุณค่ะเออ
อันไหนอันนี้ติเฒ่า
มันขอบดู
วัดประดูสิมพี อันนี้
ผสม
เบื้องหน้าเกสรมันสีแตกออกแตกออกด้านข้างขนาดออกใส่กรอบใหม่ๆมันมันบ่เป็นมันบ่มีหยังตัวนี้เบื้องน่ะอัน
อืม
เกสรดอกไม้สีเหลืองน่ะเริ่มออกมาแตกออกมาเต็ม
ขอบดอก
เตรียมหน้ารถก็ไม่ต้องของเราเราเรามาให้รอบก่อนกูแตกรอบก่อนกันเลย
โอ้ยอันนั้นอะไร
ว่า
เราตั้งไว้เตรียมหน้ารถดีหั่นก็ได้
บ้านเนื้อบ้านนอกแตก เพิ่นเป็นเกสร
ก็นี่ล่ะที่เขาว่า
แม่น
นะ
ได้นั่นไปแล้วเนาะอันสีวลีเนาะ
จ้า
แม่นสวรีสิวิรีอุ้มบาท
เซเวอรี่
สิวรีอุ้มบาทนั่ง
อ่ะนี่ อันนี้ไปให้ลูกสาวล่านะ
สาธุ
พาพระพุทธ
อื
ลูกบาทเรือน
ม
เอาจับแน่นี่อันนี้
อันนี้หายากเลย
อันนี้จับแน่
เออนั่นหาอยากได้
เอา
อันนี้ให้จับแน่เลย
พระพุทธ อันไหน
อุ้มบาท
อุปคุตนี่
อุปคุอุ้มบาท
อ๋ออัน ไง
พี่นาง
อันนี้พี่นาง
อันนี้ เก็บไว้รักษาดีเด้อเลยนี่
ว้า
ปา
ยบาท
ด
นาค
นาค ไอ้พญานาค
นาคอุ้มแก้วขาบแก้วได้นะ
เอาไป
แบบ
ใส่ไว้เด้อพระอุปคุตน่ะ
เคยมีเด้อ
ชมพู่แล้ว
หายากที่สุดเอาให้ลูกเด้อให้อีแม่ยิ่ง
เดี๋ยวจะให้ เออจะให้ลูกสาวเราแหละแล้วลูกสาวเรากำลังเรียน
อัดกรอบ
หาอะไรอยู่
อันนี้นี่ถ้าบ่อีหลีสิบ่มีผู้ใด
นั่น
บ่เดี๋ยว เจ้าเคยเห็นอันนั้นศิวลีอันโจกบาทบ่
บ่แม่น
บ่เห็นแต่
เราเอามาให้
อันนี้แม่แม่เพิ่นแม่เพิ่นว่าอยากได้บ่ดีแม่ติงว่าอยากได้บ่ดีข่อยเอามามื้อ
แม่นจ้ะ อั่นงวดนั้นดำอยู่ที่
หนูได้แต่แบก
นั้นบ่ดี
บ้าน
ห่มกับอัน
เออบัดนี้เคยเห็นศิวลีจกบาทบ่บัดนี้อ๋อ
อือถุงยาม บ่
อ่า
โอ้ยไปอัดกรอบไว้เด้อ
บ่เนี่ย
บ่อัดอัดเด้
อันเนี้ยหาหามาได้ได้อันนี้แหละเพราะว่าสิให้ลูกสาวเราเพราะว่าลูกสาวเราเรียนอยู่
แขนคอเด้อ เอ้า มื้อนี้คือได้ของดีแต่ว่าถูกหยังก็ดีเบิดเด้อ
บ่รู้หมู่จักว่าอุปคุตมาแต่ไสตำนานเพิ่นน่ะ
พระอุปคุต แหมบ่รู้เรื่องอีก
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้แล้วเรื่องราว
บ่ฮู้
เอ้ย
เขาบ่ฮู้ตำนานเขาบ่ฮู้ดอกว่าพระอุปคุตคือหยัง
น้องสาวนี่ถูกของเขมรน่ะได้อันนี้ล่ะ
อุปคุตไปซอยไว้ติ
เออ ถอนหมด
แม่นถอนหมดเลย
ถอนหมด
อีหล่านี่อีแต้ม
อืม
มีเดี๋ยวมียันมาให้เจ้า
หมู่ฮักซ้ำได้เอามาให้ของโบราณซ้ำมันบอกมีองค์เดียวเทิงหั้งหิ้งพระ
ห้ามแกะห้ามหยังห้ามเล่นลูกห้ามเล่นเมียเขาถ้าผิด
อืม
แม่น
ปั๊บถ้าบ้า
อันนี้บ่มีแล้วเฒ่าในตัวข่อยบ่
บัดนี้
บ่แม่น
ต้องถามถึง
แก้จั่งใดบัดนี้พี่นาง
อันนี้ข่อยสิให้เจ้า
คือไผใส่หยังก็บ่ได้
เพราะ
ก็
จักอย่างแก้ใส่เซาเลย
ใส่แล้วก็เซาเลยติจั่งซี้บ่อ๋อ
เอามากับอันนี้เห็นบ่
พระอุปคุตหายาก มีอีนุ้ยกับสาวแต้ม
อันนี้
เออ
ได้น้องสาวล่ะบัดนี้
ยันกอแก้วของวัดขนุนกาญจนบุรี
ปีนี้เพิ่นก็ปลุกเสกใหม่แต่ว่าหายากพระอุปคุต
ครับ
สงกรานต์ข่อยไปหั่น
รุ่นเก่า
อันนี้มันแต่โดนแล้วเดะนี่เนาะ
ไปหาหลวงพ่อสุริยัน
เจ้
แม่น
เก่าแล้วเดะเนาะนี่เนาะ
อันนี้
แม่นอัดกรอบไว้เลย
ของอัน
หลวงพ่อสุริยันนี่เพิ่นให้มากับมือนี่
ของผมมีแล้วมีหลายแล้ว
มีหลายเราก็ให้เราก็ก็ได้
เออ เอาไว้ปลูกที่พ่อลุงมีหลายอยู่
เนี่ยข่อยผูกมาเนี่ยข่อยข่อยให้เราผูกมานี่
อืม
สงกรานต์ข่อยไปหาเราหลวงพ่อสุริยัน
พ่อลุงฟูกติล่ะห่างไข่ไอคอกๆ เฮ้ย <laughs> ห่างไข่ไอคอกๆ
มันตัวเนาะมันนั่นมันขึ้นมาผจญพระพุทธเจ้าเนาะ
ฟัง แม่น
แม่นครับแม่น
บัดที่นี่พระพุทธเจ้ายังปราบบ่ได้พ่อลุง
แม่น ปราบบ่ได้ค่ะตัวนี้
ปราบพระพุทธเจ้าปราบบ่ได้เอาเลยเอิ้นหาพุทธอุปคุตอุปคุตมาจากใต้ก้นทะเลพุ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ใต้บาดาลบัดนี้นี่เพิ่นบ่ได้อยู่ใต้โลกนี่นี่
เฮ็ดหยังก็บ่ได้อีแต้มนี่
เออเฮ็ดหยังจังได้เอิ้นอุปคุตขึ้นมาซอยเอา
ผัวเขมรแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็ดำมุบเข้าในเรือนมุบเข้าในเรือน
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยบอกไปเอาพระอุปคุตมาเอื้อยก็แล่น
ผู้
อืม
หาปีนอ้อมหาเลย
ใดนับถือพญานาค
อืม
ลูกสาว ลูกสาวเป็นนาคเลย
ลูกสาว เป็นนาคเลยเดะ
มื้อนั้นนั่น
อ่าอันนี้เอามาเจ้ามาหับเอา
เอาแม่สาวเจ้ายืนอันรับ
บ่อันนี้อันนี้เจ้ามาหับเอานี่อันนี้
อันนั้นผู้ชายรับเอา
ให้ผู้ชายติค่ะ
บ่ให้บูชานี่ให้
อ๋อ
ให้ผู้ชายรับ
ลูกสาวไป
ให้ผู้ชายรับเอา
เอา
ให้บูชาครับไปให้ลูกคือแต่น้ำมันงาและมีเม็ดงาขาวพร้อม
เออ
อืม
มาจากพุ่นละทั้งภาคอีสานเฮาล่ะ
จักได้หยังมาให้กันเนี่ยเด้
บ่อันนี้อีหลีเจ้าเบิ่งเอา
อื
ข่อยจับนี่ข่อยขนลุกตลอด
ม อืม
มันเป็นน้ำมันงา
อืม
มีงาเม็ด มีงา มีงาขาว
โอ้
ในในน้ำมันหายากไม่มีแล้ว ไปหาไหนไม่มีแล้ว
ไปไสก็พ่อเอานาคมาให้หลานแหน่เอานาคมาให้หลานแหน่
พ่อกับแม่เมีย
มื้อหนึ่งอั่น
เห็นบ่
บ้าน
มื้อเมียบ้านเมื่อวานนี่ผมได้อั่น
เห็นบ่ใส่น้ำ
นาค
น้ำ
พวงนาคบาศเข้าบ้าน
ใส่น้ำมันงา
นำมันพระอาจารย์โชติ เขี่ยวแต่พอชวนพ่อไปเล่นน้ำกลางคืนห้าทุ่มแล้วแหม
ต้องมีน้ำเนี่ยใส่น้ำเพิ่น
เพิ่นต้องการ
อันนี้
ยังวะ
จับยามใดขนลุกก็จะเอาแขวนไว้บนหัวเอาสิสิเอาพวงมาลัยใส่แล้วล่ะแต่ว่าสิเอาไว้ต่ำกว่าพระ
แม่นต้องไว้ต่ำกว่าพระ
เออ
ครับว่าอยู่ในห้องผมเก็บไว้ผมว่า
นาค
อืม
นี่แหละมันผู้ใดนี่นะ
กรอบนี้ก็บ่ต้องออกก็ได้แต่ว่าปิดเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้เฮ็ดไง
บ่ต้องติดดอกคันว่าสิกรอบสิเอากรอบเงินขอบไปก็ได้ดอก
อืม
บอกเลยว่าติ
อืม
อืมเอากรอบเงิน
นี่ต้องมีน้ำยังวะ
ที่ว่า
เห็นบ่
กรอบ
ต้อง
มีน้ำมีแม่
ของมันกรอบเงินบ่
มีน้ำต้องมีแบบ
เฒ่า
ต้องเอาอันบ่เอาต้องกระจกเพิ่นน่ะนะ
เป็นน้ำ อยู่น้ำเพิ่น
อืมแม่
พอเพิ่นเล่นน้ำ
อันนี้กว่าสิหามาได้
ป๊าดจะไปได้มาแต่ไสเถาะเจ้าคือ
ยาก โว้ยมันความบังเอิญเถอะ
อันมันจะเป็นของเฮานี่มันสิปุ๊บปั๊บปั๊บโลด
ความบังเอิญจริงๆอยู่ๆปั๊บปั๊บอยู่ๆปั๊บเขาก็มาหาเรา
แม่น
อืม
ก็เหมือนพระประคุตก็เหมือนกับอันนี้แหละที่เขามาหาความบังเอิญอยู่ๆเขามาหา
อืมอันนี้เพิ่นก็มาเองติบ่
น้อยนักหนานะกูสิได้พระอุปคุต
แม่น อยู่ๆนี่ปั๊บเนี่ย อันนี้ข่อยบ่ได้คิดว่าสิบูชาเด้
อืม
อยู่ๆปั๊บเขาก็
อืมบูชานำอัน
แม่นแม่น
อ้ายเลาแม่เฒ่าเอา
บ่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 ต้อง
บ่แม่น
บ่ก็ก็สิบูชาพุทธคุณคือกัน
เออพุทธคุณน่ะบูชาเอาพุทธคุณซื่อๆเท่าใดก็ใหญ่
แม่น
บูชาเอา
เออมาอะไร
พุทธคุณ
อันนี้อยากให้เท่า
เข้านี่นะ
เอาใส่คอไปเด้อ อันนี้หายาก
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด
วัดห้วยมงคล
อื
ของขวัญหายากเด้อเฒ่า
ม อืม
เจ้าเบิ่งว่าเจ้าเปิดเบิ่งด้านหลังว่ามีอิหยังมันเป็นเม็ดอิหยังอยู่
เจ้าหันไปเจ้าใส่นี่เงิน
อื
นั่นเด้ล่ะเอามาพายไปพายมานะ
ม
เหมือนมันตกอยู่ในนี่ข่อยบ่นี่
เออก็อยู่ในถุงมันนั่นล่ะ
อืม
มาปั๊บ
ถุงมือ
แต่เนี่ยอันเล็กเก็บเอาไปให้อีหล่า
ละลาย
อันนี้ไปให้อีห
อันนี้ของ
สาธุ
ล่าหน่อย บ่อยู่พุ่นอีกองค์หนึ่งใส่กรอบไว้แล้วล่ะแต่มันเป็นกรอบธรรมดา
อีหล่า เอาลูกเอามาเบิ่งดู โอ้เออบ่รับลาวก็ได้ดอกอาม่าอาม่า
ผู้ใด อาม่า
เอามาเก่า
อาม่าอยู่หั่นล่ะอยู่พุ่นล่ะเฮาพ้อ
อันเดียวกันแต่ว่านี่พิมพ์น้อย
เออ
มาพี่
อยู่พุ่นล่ะ
อันนี้ของผู้หญิง
แต่ด้านหลังบ่คือกันเท่า
โทรมา
ของผู้หญิง
ด้านหลังบ่คือกันเนี่ย
เออเดี๋ยวจั่งรับเลาก็ได้ดอก
เนี่ยถามหาแต่นี่ยามใดก็ได้
เออนั่นแหละพอดีแล้วพอดีโอ้ยมาจาก
เราบอก
โอ
เรามา
มาปั๊บเออมันก็ว่าเพิ่น
้
สิบอกให้ล่ะว่ามาปั๊บมันอยู่ในกระเป๋านี่
ฮะนี่แหละเจ้าของว่าติ
อื
โดนแล้วมาเข้าที่แล้ว
ม
อืมรอบรอบที่แล้วก็มา
ก็อยู่ในนี่แต่บ่บ่แม่น
มันบ่ทันถึง
หั้งบ่ได้ให้
บ่ได้บ่ได้บ่ทันได้คิดอี
ข้าวเพิ่นสิได้
บ่บ่ทันได้ฮอด
หยังเลยว่าอีหยังอะนะ
ฮอดบาง
ฮอด
บ่ทันได้
ฮอดเวลา
วางเรา
ฮอดวาง
ที่สิได้มา
สิได้เออ บ่ทันได้ฮอดหม้องฮอดวางเราสิ
อันนั้นเป็นอิหยังวะอ้าว
หือ
เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนาะ
ข้างล่างเป็นนาคอีกสองตัวตรงนี้
บ่บ่บ่พี่พี่
เป็นงา
นี่นี่นี่
อ๋อหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดแต่ว่า
เอาให้พี่นางเลาเบิ่ง
วัดห้วยมงคล
วัดห้วยมงคลเนี่ยนี่แหละที่ว่าของขวัญของขวัญครับผม
อ๋อ
แก้วคาดเป็นบอก
เปิดน้ำกินแล้วเท่านั้น
เอ้ยนั่นนี่
อย่าง
ผู้ทวด
นั่นเนี่ย เอาไปให้ใครก็ได้พูดของวัดอัน
อ๋อนี่นี่ไอ้พ่อลุงใจ
เอออันนี้ให้พ่อลุงหมดเลยนะ
ของวัดบางมด
นี่ยังอ่ะ
ถือบ่ได้คุดคุด
ของวัดบางมด
คุดเหรอ
คุดคุด
พูด
วัดโพ
ว้า
ดีมากเลยนะน่ะแต่ว่าของฉันถือไม่ได้เพราะว่าฉันเป็น
สาธุ
ของ
นาค
ของของหลวงพ่อวรา
ของลูกสาว
ของหลวงพ่อวรา
ไปใช้กรอบเลยบัดนี้ใช้กรอบแขนเลย
จงอยากได้แขนข้อนะคะ
แขนเลย
หลวงพ่อวราวัดวัดโพทองนี่ รู้จักบ่ หลวงพ่อวราวัดวัดโพทองนี่
บ่ครับ ผู้ท่อง
วัดโพทองบางมดนี่ไหม
โอ
อื้ ม
บ่รู้จักหลวงพ่อวรา อันหนึ่งหลังหลัง
อ๋อบ่ได้ไป
ผู้ท่อง
ที่ปิดท้องน่ะด้านหลังเป็นล้อหาด้วยน่ะ
แม่
ที่เขาไปซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกบ่เนาะ
แม่นโอ้ย
โอ้มาตอนวัดลิขิตเตรียมมงคลไปบวช
เลยเข้าไปเมียน
วัดโพทองอะนะวัดหลวงพ่อว
แมนแมนแมน
ผู้ท่องเข้าไปทางในไป
รานะ
ครับ
กันใหม่คลิปหน้าสำหรับ
เซ็นซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบ
เออดารา
คลิปนี้
หกแลนเข้าไปทางใน
ไปบวชอยู่หัน
สำบายดีพี่น้อง
ไปอัดบอกว่าเด้อวันนี้เด้อ
มาเท่านี้หลวงหลวงพ่อท่านพร้อมนะ
ข่อยบ่ฮู้สิว่าพระคุณ